แต่จะมีอยู่สองตัวที่ตอนนี้ผมแนะนำเพิ่มขึ้นมา มันก็มีผลในเรื่องของการขายเช่นกันนะครับ คืออะไร นี่ครับ ส่งเร็วพิเศษนะครับ ตอนนี้ Lazada เนี่ยเขาจะมีส่งปกติใช่ไหม แต่ถ้าร้านค้าไหนเข้าเกณฑ์ส่งเร็วพิเศษจะถูกดันเข้านะครับ ส่งเร็วพิเศษอัตโนมัติ สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือนะครับอ่ามาดูกติกาก่อน กติกาคือตรงนี้เขาบอกว่าถ้าร้านค้าส่งเร็วพิเศษภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ คือสินค้าเข้ามาเนี่ยก่อนเที่ยง ฟังให้ดีนะ วันที่ศูนย์คือวันนี้นะ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ สี่สิบแปด นะ เอา ยี่สิบสี่ ก่อน ถ้าลูกค้านะครับสั่งของเข้ามาแล้วร้านค้าเนี่ยนะครับกดรับภายในบ่ายโมง และส่งของออกจากร้านทันภายในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น drop off หรือ pick up แล้วพรุ่งนี้ลูกค้าได้รับของ อันนี้ถือว่าดีมากๆใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือลูกค้าสั่งของมาก่อนเที่ยง ช่วงบ่ายกดรับ ตอนบ่ายส่ง พรุ่งนี้ลูกค้าได้ของ อันนี้คือส่งเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง priority นี่เคสแรกนะนะครับ เอฟ เอฟ อาร์ นะครับ อันนี้เรียกว่า เอฟ เอฟ อาร์ นะครับ ต่อไป สี่สิบแปด ชั่วโมง นั่นก็คือลูกค้านะครับ มาตอนไหนก็ได้ ตอนก่อนเที่ยงก็ได้ หลังบ่ายโมง บ่ายโมงก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาตัดเนี่ย เขาจะตัดที่หลังเที่ยงนะ ถ้าลูกค้าสั่งมานะครับ สั่งมาหลัง เอ่อ หลังบ่ายโมง หลังบ่ายโมงนะ นับที่หลังบ่ายโมง ยังถือว่าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันถัดไปอยู่นะ นึกออกไหมครับ ก็คือเขาตัดที่เที่ยง คราวนี้ถ้าเกิดว่าภายในวันนั้น ภายในวันนั้นล่ะ ลูกค้านะครับ ดูที่ priority สี่สิบแปด ชั่วโมง ลูกค้าสั่งมาก่อนเที่ยง แต่เราอ่ะไม่ส่ง ไปส่งนะครับ วันพรุ่งนี้ อ่ะ ก็จะเข้านะครับ priority สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้ของวันถัดไป แบบนี้ก็ได้อยู่ เป็น priority ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งต่างกัน อย่าลืมนะครับ การตัดคือตัดที่เที่ยง ถ้าลูกค้าออเดอร์มาก่อนเที่ยงนะครับ มันจะเข้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ร้านค้าส่งตอนบ่าย พรุ่งนี้คุณลูกค้ารับของเนี่ยโอเคเลย แต่ถ้าลูกค้าสั่งมานะครับ หลังเที่ยงนะครับ เป็นบ่ายโมงอย่างเงี้ย อาจจะเข้า เข้ายังเข้า priority ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ เพราะว่าวันรุ่งขึ้นค่อยไปส่งลูกค้าได้วันถัดไป อันนี้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นก่อนเที่ยงนะ ลูกค้าไปร้านค้าไปส่งวันถัดไปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น priority สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ จะมีสองแบบ ลองดูอ่านตรงนี้แบบละเอียดก็จะเข้าใจได้นะครับ คราวนี้ข้อดีคือถ้าเข้าเกณฑ์ปั๊บ Lazada เนี่ยจะให้เข้าสิทธิ์ตรงนี้เลยครับ ส่งเร็วพิเศษ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าอยากได้ของเร็วเขาขึ้นตรงนี้ให้เลย ทำให้ร้านเนี่ยมีโอกาสขายได้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะให้ส่งของให้เร็วขึ้นนะครับ Lazada ก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน แต่ Lazada ก็ยังไม่ได้แบบบังคับแบบโอ้ยแบบคุณต้องเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย พอดีเขาจะมี rate ให้เหมือนกัน ก็คือเข้าใจร้านค้า เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็แบบแหมสั่งมาปุ๊บบางทีจะให้แบบรีบแพ็คทันทีตลอดเวลาบางอย่างมันก็ไม่ได้ มันต้องมีการเอ่อของชิ้นใหญ่ก็ต้องแพ็คให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของนะครับ ตัวนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะโอเค อ๋อนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูไปดูตรงนี้นิดนึงนะในส่วนของเนี่ยนะครับข้อกำหนดตรงนี้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเข้าดูตรงไหนนะครับขออนุญาตกดเข้าไปที่ นี่นะครับหน้า Seller Center นะครับให้ทุกคนมาที่ศูนย์การทำการตลาดนะครับแล้วก็ส่งเร็วพิเศษนะตรงนี้นะนะครับส่งเร็วพิเศษ นะครับอ่าส่งเร็วพิเศษอ่ะโอเค นะครับ เมื่อส่งเร็วพิเศษตรงนี้ปั๊บนี่ครับเลื่อนลงมาครับเขาจะบอกเลย เอฟ เอฟ อาร์ บวกหนึ่งนะครับบวก เอ็น ศูนย์ กับ เอ็น หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่แหละถ้าคะแนนเราเข้าเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยคือได้เลย นะครับอันนี้คะแนนเขาจะโชว์อยู่แล้วนะครับคราวนี้อีกอันนึงก็คืออย่าลืมนะครับเนี่ยผมให้กดอ่านเพิ่มเติมแล้วกันรายละเอียดโปรแกรมเพิ่มเติมระบบเนี่ยเขาจะบอกว่า นะครับมีการบังคับอะไรเพิ่มเติมนะครับเช่นผู้ขายและผู้ซื้อในเขตเมืองหลักเท่านั้น นั่นแสดงว่าถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัด นะครับร้านค้านะครับที่อยู่ในโซนต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่เข้าเกณฑ์ อ่ะอันนี้ก็อันหนึ่งนะต้องบอกไว้ก่อนใครที่ไม่ได้อยู่ในสิบห้าจังหวัดนี้จะไม่ได้เข้าเกณฑ์ส่วนผู้ซื้อร้านอ่านะครับส่วนผู้ซื้อนะในส่วนของผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยนะครับจะเข้าเกณฑ์ก็คือผู้ซื้ออยู่ในยี่สิบแปดจังหวัดนี้เห็นไหมอ่ายี่สิบแปดจังหวัดหลักนะครับวันทำการคือนับจันทร์ถึงเสาร์ยกเว้นวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่นับ นะครับแล้วให้บริการขนส่งด้วย Lex เท่านั้นอ่าหมายความว่าถ้าใช้ขนส่งอื่นไม่เข้าเกณฑ์ นะครับไม่รวมสินค้า pre-order นะครับนอกจากนั้นผู้ขายเนี่ยมีอัตราการจัดส่งรวดเร็ว plus รายเดือนนะครับโดย ยี่สิบสี่ เอช ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปและจะต้องไม่มีการยกเลิก นะครับเห็นไหมการยกเลิกมันมีผลตรงนี้ด้วยยกเลิกคำสั่งซื้อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้คือนะครับสิ่งที่เขาบอกแล้วก็เราก็มาดูที่ตัวแรกเข้าโปรแกรมฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับที่หน้านี้ในอ่าในหน้านะครับในหน้าที่อยู่ตรงศูนย์การทำการตลาดแล้วก็ นี่นะครับส่งเร็วพิเศษตรงนี้ได้เลยคือถ้าเกิดมันเข้าเกณฑ์อะ Lazada เขาจะให้เข้าได้เลยครับเขาจะมีเครื่องหมายที่เป็นรถสีเขียวแบบแฟลตอะนะครับรถรถไม่ใช่ไม่ใช่แฟลตเรียกไงดีรถสายฟ้าเออสีเขียวสายฟ้ารวดเร็วนะครับก็จะขึ้นก็มีผลกับในเรื่องของการขายเช่นกันนะครับนี่คือ Lex เนาะใครใช้ขนส่งอื่นนะครับก็อยากเปลี่ยนมาใช้ Lex ก็นะครับลองลองดูแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วว่าว่าโอเคไหม นะครับ โอเคอ่ะไปต่อกัน ต่อไปสุดท้ายนะครับสุดท้ายไม่ท้ายสุดนะคะแนน Package Not Ready Package Not Ready คืออัตราพัสดุที่ไม่พร้อมจัดส่งนะครับคืออะไรอ่ะก็คือว่าแพ็คของแล้ว ส่งไม่ไม่ทันหรือไม่ยอมส่งหรือส่งไม่หมด มีผลกระทบนะครับมีผลกระทบคิดจากนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคิดที่เปอร์เซ็นต์ก่อน จำนวนพัสดุทั้งหมดที่ไม่พร้อมส่งก็นั่นก็คือเช่นเรากดพร้อมจะส่งแล้วอะ ฟังให้ดีนะกดพร้อมจะส่งแล้วไม่ได้ส่งออกจากร้าน อันนี้มีผลแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้กดพร้อมจัดส่ง ไม่มีผลนะครับ แต่ก็จะมีผลเรื่องส่งช้า เพราะฉะนั้นสมมติว่าวันนี้ออเดอร์มาก่อนเที่ยง นะครับ ตอนบ่ายเรากดพร้อมจัดส่ง แต่เราไม่ส่งออก ไม่มีรถ ไม่ไปส่งไปกับรถ ไม่มีรถเข้ารับ หรือไม่ไป drop off แล้วแต่ว่าเราใช้ drop off หรือ pick up นะ อันนี้มีผล เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าวันนี้จะไม่ส่งนะครับ อย่าเพิ่งกด พร้อมจัดส่ง ให้ไปกดสัก สองสามทุ่ม เพราะว่าเขาจะเคลียร์ด้วย ระบบเขาจะเคลียร์ด้วยวิธีการว่าของเนี่ยขนส่งเนี่ยเขารับไปเคลียร์ที่คลังหรือยัง ส่วนใหญ่เขาจะเคลียร์ประมาณ สองสามทุ่มน่าจะยิงรับหมดแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะถ้าวันนี้ออเดอร์เขาเราไม่ส่งอย่าเพิ่งกด ให้ไปกดประมาณ สองสามทุ่มหรือกดตอนเช้านะครับ แล้วส่งวันถัดไปก็ได้ แต่ถ้าส่งทันให้ส่งเลย นะครับ เพราะมันมีผลด้วยนะครับ คราวนี้คำถามคือถ้ากดพร้อมจัดส่งแล้วไม่ส่งเนี่ยเกิดเกิดอะไรขึ้น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งสัปดาห์ จะโดนคะแนนนโยบาย เมื่อสักครู่ที่ผมให้ดูอ่ะหนึ่งคะแนน ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์จะโดนสองคะแนน อ้าว แล้วแบบนี้ กดพร้อมจะส่งแล้วอะ รถไม่รับไป รถไม่เข้ารับทำยังไง ให้อุทธรณ์ครับ ปัญหาเกิดจากขนส่งเอง ปัญหาเนี้ยผมเคยเจอส่วนตัวรถนะครับ ขนส่งร่วมของ Lazada ที่เป็นสีเหลือง พนักงาน นะครับ ผมกดไปก่อนเที่ยง แล้วของเขาอะระบบเขาเองอะไปเข้าประมาณช่วงเย็น เขาก็โทรมาว่าจะไม่เข้ามารับ พรุ่งนี้ได้ไหม แล้วเขาจะกดว่าร้านอะไม่ยอมส่ง อันนี้ต้องระวัง มันเป็นปัญหาของเขา พนักงานเขาจะบ่นว่าทำไมเพิ่งมากด เดี๋ยวระบบไม่เกี่ยว ไปดูระบบคุณ ไม่ใช่ระบบผม ผมกดก่อนแล้ว ระบบคุณส่งยังไง คุณต้องมาเอาของ อย่าไปยอมนะครับ ถ้ายอมเสียเลยนะครับ เสียเรื่องของคะแนน มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจจะนะครับ รับไปแล้ว แล้วอยู่ๆนะครับ ว่ากดไม่พร้อมจะส่ง ขึ้น ขึ้นว่า เอ้ย อยู่ๆ กลายเป็นว่าของไม่ได้ส่งไงก็ต้องมีหลักฐาน การที่มีหลักฐานหลักๆเนี่ย จริงๆเนี่ย เราอาจจะเป็นหลักฐานด้วย ด้วยรูปถ่ายก็ได้ ด้วยรถที่เข้ามารับ รอบรถเข้ามาพนักงานชื่ออะไรอะไรเงี้ยนะครับ ส่งเข้าไปนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะไม่มีการเซ็น ก็ต้องเอาหลักฐานด้วยรูปถ่ายหรือรอบรถหรือสิ่งที่เราเนี่ยทำให้ให้ Lazada เนี่ยสามารถแสดงได้ว่าเอ้ยเราจะส่งไปแล้ว แล้วขนส่งเนี่ยไม่เอาไปเคลียร์ หรือว่าขนส่งไม่ไปรับเข้า นะครับ อ่ะ นะครับ ต้องระวังนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่า ใบพัสดุให้ขนส่งรับ ถ้าสินค้าเยอะ แนะนำให้คนที่มารับเซ็น คือบางบางคนเนี่ยแค่หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็จะไม่ได้ให้เซ็นอะไรถูกต้องไหมอ่านั่นคือแบบ pick up แต่ถ้าเกิดแบบ drop off อะถ้าเป็นเล็กไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เขาก็จะยิงหมดแหละ ส่งโลตัสนะครับ ส่งตามสาขาเนี่ยเขาก็จะปล่อยจากร้านให้หมดนะครับ อ่ะให้ระวังนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้ก็นิดนึงนะครับ เมื่อถูกปรับคะแนนดูอีกครั้งหนึ่ง สามคะแนน หกคะแนน สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก และ สี่สิบแปด มีปัญหานะครับ ให้ระวังนะ เอ่อ เรื่องของพัสดุที่ไม่พร้อมจะส่งนะครับ โอเคนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่องพี่เฟรนเทรน Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่องพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ